น่าขนลุกกระเทียมตอนที่ 51 คนรักผี เงาของความรักที่ล่มสลาย บทที่ 1 การเผชิญหน้าครั้งแรกแคลร์รู้มาโดยตลอดว่าโรงพยาบาลเป็นสถานที่ซึ่งชีวิตและความตายอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลที่เปราะบางในฐานะพยาบาลเธอได้เห็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมปาฏิหาริย์และทุกสิ่งในระหว่างนั้นอย่างยุติธรรมแต่ไม่มีอะไรเตรียมเธอให้พร้อมสำหรับเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เริ่มต้นเย็นวันหนึ่งของฤดูใบไม้ร่วงที่หนาวเย็นมันเป็นกลางคืนอันเงียบสงบที่โรงพยาบาลเซนรีซึ่งเป็นสถานพยาบาลเก่าแก่และกว้างขวางในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง UK ในโรงพยาบาลมีชื่อเสียงเรื่องการถูกหลอกหลอนแต่แคลร์ไม่เคยสนใจข่าวลือมากนักคืนนั้นเธอได้รับมอบหมายให้ทำงานกะกลางคืนในวอร์ดซีซึ่งเป็นปีกของโรงพยาบาลที่มีแสงสลัวและเงียบสงบอย่างน่าขนลุกซึ่งเป็นฉากที่มีเรื่องราวผีนับไม่ถ้วนเล่าโดยเพื่อนร่วมงานของเธอ ขณะที่เธอตรวจดูคนไข้และปรับยาเธอก็สังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติจากหางตาเธอมองเห็นคู่สามีภรรยาเดินจับมือกันไปตามทางเดินตอนแรกเธอคิดว่าพวกเขาเป็นผู้มาเยือนที่หลงทางแต่เมื่อเธอหันมาทักทายพอวกเขาทั้งคู่ก็หายตัวไปในอากาศบางเบาแคลร์ยืนตัวแข็งอยู่ที่ทางเดินด้วยความตกใจหัวใจของเธอเต้นแรงเธอทำงานที่ STMARYS มากว่า3 ปีแล้วและไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เธอรีบปฏิเสธว่ามันเป็นกลลวงของแสงหรือจินตนาการของเธอเล่นตลกกับเธอ แต่เมื่อค่ำคืนผ่านไปภาพของทั้งคู่ก็ยังคงอยู่ในใจของเธอ เช้าวันรุ่งขึ้นแคลร์เล่าถึงการเผชิญหน้าดังกล่าวกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของเธอซึ่งเป็นพยาบาลสูงอายุชื่อชองซึ่งทำงานที่โรงพยาบาลมานานหลายสิบปีใบหน้าของชองซีดลงและเธอก็กระซิบด้วยเสียงแผ่วเบาคุณเคยเห็นพวกเขาแล้วใช่ไหมเงาที่จับมือกันแคลร์ขมวดคิ้วสับสนอะไรนะจินถอนหายใจและโน้มตัวเข้ามาใกล้มากขึ้น มีเรื่องราวที่สืบทอดกันมาหลายปีพวกเขากล่าวว่ามีคู่รักที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อนานมาแล้วใกล้กับโรงพยาบาลพวกเขาถูกนำตัวมาที่นี่แต่ไม่มีใครรอดชีวิตมาได้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้คนก็เห็นพวกเขาเดินไปตามห้องโถงจับมือกันราวกับว่าพวกเขายังคงค้นหาอะไรบางอย่างหรือใครบางคนอยู่ แคลร์รู้สึกหนาวสั่นไปตามกระดูกสันหลังของเธอเธอต้องการมองข้ามเรื่องราวนี้ว่าเป็นเพียงตำนานในท้องถิ่นแต่ความทรงจำเกี่ยวกับรูปลักษณ์ที่น่ากลัวของทั้งคู่นั้นชัดเจนเกินกว่าจะมองข้ามได้บทที่2ความลึกลับที่เปิดเผยตลอดหลายสัปดาห์ต่อมาแคลร์ไม่สามารถสั่นคลอนความรู้สึกที่เธอถูกจับตามองได้เธอเริ่มเห็นคู่รักคู่นี้บ่อยขึ้นมักจะอยู่ในทางเดินเดียวกันเดินจับมือกันอยู่เสมอการปรากฏตัวของพวกเขาเพียงชั่วครู่แต่แต่ละครั้งพวกเขาก็ดูสมจริงและจับต้องได้มากขึ้น ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแคลร์จึงเริ่มสืบสวนประวัติของโรงพยาบาลเซนต์แมรี่เธอใช้เวลาหลายชั่วโมงในหอหมายเหตุของโรงพยาบาลค้นดูหนังสือพิมพ์เก่าเวชระเบียนและเอกสารใดๆที่เธอหาได้ใช้เวลาไม่นานสำหรับเธอในการเปิดเผยเรื่องราวอันน่าสลดใจของเอ็ดเวิร์ดและมาการเร็ตเอ็ดเวิร์ดและมาการเร็ตมีความรักอย่างลึกซึ้งความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็น Talk of the Town พวกเขายังเยาว์วัยหลงใหลและดูเหมือนจะแยกจากกันไม่ได้แต่เรื่องราวความรักของพวกเขากลับถูกทำลายด้วยความอิจฉาริษยาและความสงสาร ยอมาการเร็ตซึ่งมีนิสัยไม่มั่นคงมาโดยตลอดเริ่มสงสัยว่าเอ็ดเวิร์ดกำลังไปพบคนอื่นความตึงเครียดระหว่างพวกเขาเพิ่มมากขึ้นนำไปสู่การโต้เถียงกันบ่อยครั้ง ในคืนที่เกิดอุบัติเหตุพวกเขาขับรถกลับบ้านจากงานปาร์ตี้รายละเอียดยังไม่ชัดเจน แต่ผู้เห็นเหตุการณ์รายงานว่าได้ยินเสียงดังขึ้นและเห็นรถหักเลี้ยวอย่างผิดปกติก่อนที่จะชนต้นไม้ใกล้โรงพยาบาลทั้งเอ็ดเวิร์ดและมาการเร็ตได้รับบาดเจ็บสาหัสและรีบไปที่เซนต์แมรี่แม้ว่าแพทย์จะพยายามอย่างดีที่สุดแต่ก็ไม่มีใครรอดชีวิตในคืนนั้นได้ขณะที่แคลร์เจาะลึกถึงอดีตของทั้งคู่เธอพบว่าความสงสัยของมาการเร็ตนั้นไม่มีมูลความจริงเอ็ดเวิร์ดทุ่มเทให้กับเธอและข้อกล่าวหาทำให้เขาสิ้นหวังแต่เรื่องราวยังมีอะไรมากกว่านั้น มีบางอย่างที่มืดมนและน่ากลัวกว่าที่แคลร์คาดไว้ บทที่ 3 อดีตผีสิงการวิจัยของแคลร์นำเธอไปพบกับจดหมายเก่าๆจางๆเก็บไว้ในหอจดหมายเหตุซึ่งเขียนโดยเอ็ดเวิร์ดในคืนที่เกิดอุบัติเหตุมันเป็นจดหมายรักถึงมาการเร็ตเต็มไปด้วยความเสียใจความโศกเศร้าและคำร้องขอการให้อภัยของเธออย่างสิ้นหวังในนั้นเอ็ดเวิร์ดสารภาพรักต่อมาการเร็ตและปฏิเสธข้อกล่าวหาที่เธอทำจดหมายไม่เคยถูกส่งไปมันถูกพบในกระเป๋าของเอ็ดเวิร์ดหลังจากเกิดอุบัติเหตุการค้นพบจดหมายดังกล่าวได้เพิ่มชั้นใหม่ให้กับปริศนานี้ทำไมเอ็ดเวิร์ดและมาการเร็ตถึงยังหลอกหลอนโรงพยาบาลอยู่ เป็นเพราะความขัดแย้งที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขระหว่างพวกเขาหรือเปล่าแคลร์ไม่อาจสลัดความรู้สึกว่ามีบางอย่างมากกว่านั้นบางสิ่งที่ยังไม่ถูกค้นพบความไม่สบายใจของเธอเพิ่มมากขึ้นเมื่อทั้งคู่ปรากฏตัวบ่อยขึ้นและน่ากังวลมากขึ้นร่างที่ครั้งหนึ่งเคยใจดีตอนนี้ดูทรมานใบหน้าของงอพวกเขาบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดและความโศกเศร้าใบหน้าที่สวยงามครั้งหนึ่งของมาการเร็ตมีรอยเปื้อนจากอาการบาดเจ็บจากการชนและเสื้อผ้าของเอ็ดเวิร์ดก็เปื้อนเลือด แคลร์เริ่มพบพวกเขาไม่เพียงแต่ในโรงพยาบาลแต่ในบ้านของเธอด้วยพวกมันปรากฏตัวในกระจกในเงามืดแม้กระทั่งในความฝันของเธอเธอได้ยินเสียงกระซิบของพวกเขารู้สึกถึงการมีอยู่ของพวกเขาและสัมผัสได้ถึงความสิ้นหวังของพวกเขาราวกับว่าพวกเขากำลังติดต่อเธอพยายามสื่อสารบางสิ่งที่เร่งด่วนและน่ากลัวเมื่อการหลอกหลอนทวีความรุนแรงมากขึ้นแคลร์ก็พบว่าตัวเองติดอยู่กับวงจรแห่งฝันร้ายทุกคืนเธอหวนนึกถึงช่วงเวลาสุดท้ายของคู่รักทั้งอุบัติเหตุเสียงกรีดร้องและความอกหักทางเดินของโรงพยาบาลกลายเป็นเขาวงกตแห่งความทรงจำหาที่บิดเบี้ยวที่ซึ่งความเป็นจริงและอดีตพร่ามัวเป็นหนึ่งเดียว บทที่ 4 คำสาปแช่งคืนหนึ่งขณะที่แคลร์กำลังเดินไปรอบๆเธอก็พบว่าตัวเองอยู่ในทางเดินที่เธอได้เห็นทั้งคู่เป็นครั้งแรกแต่คราวนี้มีบางอย่างแตกต่างออกไปอากาศเย็นลงแสงไฟวูบวาบเป็นลางไม่ดีและกำแพงรอบๆดูเหมือนปิดเข้ามารอบตัวเธอขณะที่เธอเข้าใกล้จุดที่ทั้งคู่มักจะปรากฏตัวเธอก็รู้สึกหวาดกลัวอย่างท่วมท้นในทันทีทั้งคู่ปรากฏตัวต่อหน้าเธอรูปร่างของพวกเขามั่นคงและน่ากลัวยิ่งกว่าที่เคยดวงตาของมาการเร็ตเต็มไปด้วยความโกรธและใบหน้าของเอ็ดเวิร์ดบิดเบี้ยวด้วยความโศกเศร้า ทันใดนั้นแคลร์ไม่อยู่ในโรงพยาบาลอีกต่อไปเธออยู่ในรถกับพวกเขาและเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งรถหักเลี้ยวอย่างรุนแรงมือของมาร์กาเร็ตจับพวงมาลัยอย่างแรงเอ็ดเวิร์ดตะโกนพยายามทำให้เธอสงบแต่คำพูดของเขาถูกกลบด้วยเสียงเครื่องยนต์และเสียงกระจกแตกและในช่วงเวลาแห่งความกระจ่างอันน่าสยดสยองแคลร์ก็รู้ความจริงมาร์กาเร็ตจงใจทำให้เกิดอุบัติเหตุด้วยความอิจฉาริษยาของเธอเธอตัดสินใจว่าถ้าเธอไม่มีเอ็ดเวิร์ดก็ไม่มีใครทำได้แต่ในช่วงเวลาสุดท้ายขณะที่รถหมุนอย่างควบคุมไม่ได้เธอเสียใจกับการตัดสินใน จะของเธออุบัติเหตุครั้งนี้ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุแต่เป็นการฆาตกรรมและฆ่าตัวตายซึ่งได้รับแรงหนุนจากคำสาปแช่งที่ผูกมัดจิตวิญญาณของพวกเขาไว้กับโรงพยาบาล บทที่ 5 การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายด้วยความรู้เกี่ยวกับจดหมายและความจริงเกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งนี้แคลร์จึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับวิญญาณเหล่านั้นเธอกลับมาที่โรงพยาบาลตอนดึกโดยมุ่งมั่นที่จะหาทางที่จะปล่อยเอ็ดเวิร์ดและมาการเร็ตให้พ้นจากความทรมานเธอไปที่ทางเดินที่พวกเขาปรากฏตัวอยู่เสมอโดยถือจดหมายไว้ในมือที่สั่นเทาของเธอขณะที่เธออ่านออกเสียงอุณหภูมิในห้องก็ลดลงและไฟก็กระพริบอย่างรุนแรงทั้งคู่ปรากฏตัวต่อหน้าเธอสีหน้าของพวกเขามีทั้งความโกรธความเศร้าและความสับสน มาการเร็ตแคลร์พูดน้ำเสียงของเธอสั่นเอ็ดเวิร์ดรักคุณเขาไม่เคยทรยศคุณโปรดละทิ้งความโกรธของคุณคุณไม่จำเป็นต้องหวนนึกถึงฝันร้ายนี้อีกต่อไปร่างอันน่ากลัวของมาการเร็ตเปลี่ยนไปความโกรธของเธอค่อยๆบรรเทาความโศกเศร้าเอ็ดเวิร์ดเอื้อมมือไปหาเธอและครู่หนึ่งทั้งคู่ดูเหมือนจะจำกันได้ในตัวตนที่แท้จริงของพวกเขานั่นคือวิญญาณสองดวงที่สูญเสียไปในความเข้าใจผิดอันน่าเศร้าแต่ดูเหมือนว่าความสงบสุขจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมใบหน้าของมาการเร็ตก็บิดเบี้ยวด้วยความโกรธอีกครั้งคุณไม่เข้าใจเธอขู่มัน สายเกินไปแล้วเราผูกพันกับสถานที่แห่งนี้ผูกพันด้วยความเจ็บปวดความรู้สึกผิดของเราเราไม่มีวันจากไปได้ ขณะที่เธอพูดกำแพงโรงพยาบาลก็เริ่มปิดลงเงามืดเริ่มมืดลงและกดดันมากขึ้นแคลร์รู้สึกถึงความเย็นชาแห่งความตายที่อยู่รอบตัวเธอดึงเธอเข้าสู่วงวนไม่มีที่สิ้นสุดแบบเดียวกับที่กักขังเอ็ดเวิร์ดและมาการเร็ตไว้แคลร์พยายามทำลายคำสาปเป็นครั้งสุดท้ายด้วยความสิ้นหวังเธอวางจดหมายลงบนพื้นแล้วก้าวถอยหลังโดยหวังว่าข้อความนั้นจะไปถึงจิตวิญญาณของทั้งคู่กระดาษเริ่มเรืองแสงด้วยแสงจากนอกโลกและอากาศก็เต็มไปด้วยเสียงกระซิบคำวิงวอนสุดท้ายของเอ็ดเวิร์ดอย่างสิ้นหวังเพื่อการให้อภัย ความโกรธของมาการเร็ตลดลงและเธอก็หันไปหาเอ็ดเวิร์ดสีหน้าของเธออ่อนลงผีทั้งสองสวมกอดกันร่างของพวกมันค่อยๆสลายไปในแสงชั่วครู่หนึ่งพวกเขาก็สงบสุข ในที่สุดวิญญาณของพวกเขาก็พบกับการปิดที่พวกเขาถูกปฏิเสธในชีวิตในที่สุดบทส่งท้ายเงาที่หลงเหลืออยู่แคลร์ยืนอยู่คนเดียวในทางเดินอากาศเย็นค่อยๆร้อนขึ้นเมื่อแสงจางงอลงเธอรู้สึกโล่งใจเมื่อรู้ว่าในที่สุดเอ็ดเวิร์ดและมาการเร็ตก็พบความสงบสุขแล้วแต่เมื่อเธอหันหลังจะจากไปเธอก็ไม่อาจสั่นคลอนความรู้สึกที่ว่ามีบางอย่างยังคงเฝ้าดูเธออยู่ โรงพยาบาลกลับสู่สภาวะปกติกลางคืนดำเนินไปราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่แคลร์รู้ดีกว่าประสบการณ์ดังกล่าวทำให้เธอมีรอยแผลเป็นค่ำคืนของเธอถูกหลอกหลอนด้วยความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องราวความรักอันน่าเศร้าของทั้งคู่หลายสัปดาห์ต่อจากนั้นแคลร์สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในโรงพยาบาลแสงไฟกะพริบน้อยลงอุณหภูมิยังคงคงที่และความรู้สึกน่าขนลุกที่ถูกมองมาดูก็ค่อยๆจางหายไปแต่ทางเดินที่เอ็ดเวิร์ดและมาการเร็ตเดินยังคงให้ความรู้สึกแตกต่างออกไปมืดมนและกดดันมากกว่า แคลร์ไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์นี้ให้ใครฟังแต่เธอรู้ว่าโรงพยาบาลยังคงเป็นสถานที่ที่เส้นแบ่งระหว่างชีวิตและความตายยังบังอยู่วิญญาณของเอ็ดเวิร์ดและมาการเร็ตอาจพบความสงบสุขแต่เงาของเซนต์แมรี่จะไม่มีวันหายไปโดยสิ้นเชิงหลายปีผ่านไปเรื่องราวของเงาจับมือก็กลายเป็นเพียงเรื่องผีอีกเรื่องหนึ่งที่กระซิบกันในหมู่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแต่แคลร์รู้ความจริงว่าโศกนาฏกรรมบางอย่างไม่มีวันสิ้นสุดอย่างแท้จริงและวิญญาณบางดวงก็ไม่มีวันจากไปอย่างแท้จริงและทุกคราวในคืนอันเงียบสงบเธอจะมองเห็นเงาที่แวบวับเป็นสิ่งเตือน อนใจถึงความรักและความโศกเศร้าที่เคยหลอกหลอนห้องโถงของโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ โรงพยาบาลอาจจะเดินหน้าต่อไปแต่แคลร์จะไม่มีวันลืมเงาที่กุมมือคู่รักโศกนาฏกรรมที่ถูกสาปแช่งและค้นหาความสงบสุขที่อาจไม่มีวันมาถึงตลอดไปตอนจบ ขอขอบคุณที่ติดตามพอดแคสต์ของเรา หากคุณสนุกกับการสำรวจผีสัตว์ในตำนานและตำนานเมืองโปรดแบ่งปันกับเพื่อนของคุณอย่าลืมติดตามตอนที่น่าตื่นเต้นอีกมากมายไว้เจอกันใหม่นะท่านผู้ฟังที่รัก